ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ปีศาจปรสิต ให้เสียงสปอยโดยเชลพน เริ่มกันที่งานศพโซมี ตอนนี้คนในครอบครัวโศกเศร้าเป็นอย่างมากที่เธอได้ตายจากไป ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตทางครอบครัวได้แจ้งกับหน่วยงานไปว่าเธอตายเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และพวกเขาต้องการจัดงานศพที่นี่สามวันสามคืนนะครับ ซึ่งคนดูแลสถานที่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ เพราะว่าปกติการเสียชีวิตแบบนี้คนทั่วไปจัดงานแค่วันเดียว แต่ในเมื่อญาติผู้ตายต้องการแบบนี้เขาก็ห้ามไม่ได้ ระหว่างนั้นก็มีปัญหาตามมาเนื่องจากว่าตู้แช่เย็นของโซมีเกิดปัญหาใช้งานไม่ได้ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เป็นแบบนี้ มันเริ่มมีปัญหาบ่อยมากตั้งแต่ย้ายโซมีเข้ามาที่แปลกกว่านั้นคือ ตอนนี้ร่างกายของโซมีไม่แข็งตัวเลยนะครับ สภาพเหมือนคนยังไม่ตาย แต่ว่าทั้งร่างมีแข็งอยู่ที่เดียวนั่นคือฝ่ามือ ทางด้านหมอชาเห็นแบบนี้ก็เลย เป่ามือของลูกให้คลายตัว และเขาก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ลูกกำเอาไว้คือสร้อยข้อมือที่เขาเอาให้ลูก ซึ่งนั่นจึงทำให้เขาจำได้ว่าโซมีเป็นคนไม่ชอบอากาศเย็น แกเลยบอกให้ลุงที่ดูแลไม่ต้องเอาเธอใส่ในช่องเย็น และถ้าถามว่าโซมีตายได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ที่จริงแล้วโซมีป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาถ้ามันรักษาได้ด้วยการผ่าตัด เนื่องจากหมอชาคนนี้เป็นหมอที่เก่งในเรื่องผ่าตัดหัวใจโดยเฉพาะ แต่ปัญหาก็คือทางเดียวที่สามารถรักษาเธอได้ คือการปลูกถ่ายหัวใจดวงใหม่เท่านั้น ตอนแรกหมอชาที่รู้เขาสิ้นหวังมากนะครับ เพราะว่าเวลาของโซมีเหลือน้อยเต็มที่ แต่ทว่าจู่ๆหมอเชมาบอกว่ามีคนยอมบริจาคหัวใจให้ หมอชาที่รู้ก็เลยรวบลัดตัดตอนจนผ่าตัดให้ลูกได้สำเร็จ หลังการปลูกถ่ายโซมีแข็งแรงดีนะครับ เธอทำอะไรได้เหมือนคนปกติทั่วไป แต่ว่าไม่นานจากนั้นโซมีก็เริ่มก้าวเล่าเหมือนมีปีศาจมาสิงร่าง ทางด้านหมอชาเห็นท่าไม่ดีก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางโบสถ์ บาทหลวงแฮชินเลยรับหน้าที่มาไล่ปีศาจด้วยตนเอง จนในที่สุด เขาก็คิดว่าเขาไล่ปีศาจไปได้ ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ผิด เพราะว่าปีศาจตนนี้มาเล่นแง่แปรธาตุจนทำให้โซมีสิ้นลมหายใจ นี่แหละครับคือสาเหตุการตายของโซมี แต่ด้วยความที่พ่อลูกคู่นี้สนิทและรักกันมาก ซึ่งแกอยากให้ลูกไปสู่ภพภูมิที่ดี เขาเลยไม่บอกความจริงว่าตายเพราะอะไร แน่นอนว่าเรื่องนี้ถูกซุบซิบนินทานะครับ บางคนก็ว่าเป็นพ่อหมอชาผ่าตัดไม่ดี แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าโซมีถูกปีศาจสิงร่าง เพราะว่าในช่วงหลังๆ หลายคนเห็นว่าเธอเริ่มเปลี่ยนไป ตัดมาที่แฮชิน ตอนนี้เขานั่งดูเทปบันทึกการไล่ปีศาจของโซมีนะครับ เพราะเขาอยากรู้ว่าเขาทำอะไรพลาด และพอเช็คไปเช็คมาเขาก็ได้ยินว่าในช่วงที่เขาขับไล่ โซมีได้พูดทิ้งท้ายว่ามีเยดิเนี่ย กลับมาที่ช่างซ่อมห้องเย็น หลังจากทำอะไรเสร็จ เขาเอาร่างของโซมีใส่ในตู้แช่นะครับ เพราะกลัวร่างจะเน่า ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเจอเรื่องขนคิงลุก เพราะว่าจู่ๆเตียงของโซมีมันเลื่อนออกมาอัตโนมัติ สักพัก ช่างหลอนเห็นโซมีอ้าปากใส่เลยวิ่งหนีไป จากนั้นไม่นานหมอชาฝันเห็นโซมีนะครับ และสาเหตุที่เธอมาเข้าฝันเพราะเธออยากจะบอกว่า พ่อคะ หนูหนาวจังเลยค่ะ เมื่อฝันแบบนี้หมอชาจึงรีบมาดูลูกแล้วเห็นว่า ตอนนี้ลุงดูแลกำลังเอาเธอแช่เย็นอีกที ผมบอกแล้วว่าอย่าเสกแกเข้าไป คุณลุงเลยพูดว่าแล้วถ้าเกิดมันเน่าขึ้นมาล่ะจะทำไง ทางฝั่งหมอชาเขาไม่สนนะครับ เขาเลยไล่ลุงออกไปข้างนอก แล้วก็นอนเฝ้าลูกตัวเองทั้งคืน ในเช้าวันต่อมา ตอนนี้คุณพ่อชวนแฮชินไปด้วยกันนะครับ เพราะวันนี้แกจะไปทำพิธีให้โซมี ฝั่งแฮชินมีเรื่องสงสัยเลยถามว่า ตอนที่ผมไล่ปีศาจให้เธอ ผมรู้ชื่อของมันแล้วก็สวดส่งไปแล้วด้วย แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะครับ ฝั่งคุณพ่อไม่รู้จะตอบยังไงเลยบอกให้ปล่อยวางนะครับ ทางด้านแฮชินที่ยังคาใจเลยถามอีกว่า คุณพ่อรู้จักคำว่ามิเยดิเนะหรือเปล่าครับ เป็นภาษารัสเซียแปลว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ในช่วงท้ายพิธีโซมีเธอพูดมา ทางด้านคุณพ่อที่รู้แกตกใจมากนะครับ เพราะแกรู้เลยว่านี่ไม่ใช่ปีศาจธรรมดา แกเลยบอกให้แฮชินวางมือจากเรื่องนี้เพราะขืนทำต่อ เธอตายได้เลยนะ ถึงจะห้ามยังไงแฮชินเขาไม่สนนะครับ เขาบอกว่าเขาจะหาทางกำจัดปีศาจตนนี้ให้ได้ เพราะว่าส่วนตัวเขามีเรื่องแค้นฝังใจกับพวกปีศาจเป็นอย่างมากตัดมาที่ฝั่งหมอชา ตอนนี้ทุกคนกำลังบอกลาโซมีนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเอง หมอชาได้ยินเสียงโซมีเรียกหา พร้อมเห็นเธอลืมตาโซไปหนึ่งที พอเห็นแบบนี้เขาเลยคิดว่าลูกสาวยังไม่ตายนะครับ ซึ่งนั่นจึงทำให้เกิดความสลมุนวุ่นวาย และในช่วงเวลาเดียวกัน แฮชินได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจที่สิงร่างโซมี จนเขาได้รู้ว่าปีศาจตนนี้ถือกำเนิดผ่านร่างฝาแฝดที่เกิดมาในสมัยอดีตกาลคนในยุคนั้นเรียกมันว่าปีศาจบาเรียว ซึ่งเป็นชื่อของแฝดคนพี่ ปีศาจบาเรียวได้ใช้พลังทำให้มนุษย์เข่นฆ่ากันเอง เหล่านักบวชที่ทนต่อไปไม่ไหว เลยผนึกหัวใจแฝดทั้งสองเข้าด้วยกัน นั่นก็เพื่อไม่ให้ปีศาจกลับมาใช้พลังได้อีก นี่คือหัวใจที่ถูกผนึก ตัดมาที่คุณพ่อ ตอนนี้แกเริ่มทำพิธีมิสาให้โซมีนะครับ ซึ่งในช่วงที่ทำอยู่นี้แกรู้สึกได้เลยว่าปีศาจกำลังเข้ามาที่นี่ แล้วทุกอย่างก็แย่กว่าเดิมเนื่องจากว่าหมอชาอาละวาดอุ้มโซมีหนีออกมา สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่าลูกสาวยังไม่ตาย แกก็เลยรีบมาปั๊มหัวใจช่วยลูก บอกเลยว่าทำแบบนี้แย่สุดๆแย่มากๆ เพราะดูเหมือนนี่จะเป็นการล่อลวงของปีศาจ เลยส่งผลทำให้คุณพ่อต้านพลังไม่ไหว จึงทำให้แกเริ่มคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเอง โชคดีที่ว่าเจ้าหน้าที่มาลากคอหมอซาออกไปซะก่อน จนในที่สุดทุกอย่างได้สงบลง ไม่นานจากนั้นแฮชินได้มาถึงที่นี่ ซึ่งเขาเห็นพอดีว่าคุณพ่อเลือดกบปาก แถมแกยังพูดแปลกๆด้วยนะว่า ไอ้ทาสรับใช้แห่งซวยของพระเจ้า ต่อให้แกดิ้นรนมากแค่ไหน พวกแกก็เอาชนะพวกข้าไม่ได้หรอกพอได้ยินแบบนี้แฮชินรู้เลยว่าทุกอย่างแย่กว่าเดิม เขาจึงรีบมาดูโซมีแล้วไล่ให้ลุงออกไป เพราะเขาอยากเช็คบางอย่างให้แน่ใจอีกที ฝั่งลุงแกก็ไม่ยอมไปเฉยๆนะครับ แกรีบมาตามพวกหมอชาให้มาดู ทางด้านหมอชาที่เห็นแฮชินก็เลยถวายหมัดให้กินนะครับ เพราะเขาไม่พอใจที่แฮชินกล้าเสนอหน้ามาที่นี่ ระหว่างนั้นร่างของโซมีก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อจู่ๆหัวใจของเธอกลายเป็นสีดำ ฝั่งแฮชินเลยพูดขึ้นว่าก่อนหน้านี้ผมซิดน้ำมนต์ใส่เธอ และที่เป็นแบบนี้แสดงว่ายังมีปีศาจอยู่ในร่างของเธอ นี่คุณหมอ หัวใจดวงนี้คุณได้มายังไงงั้นเหรอ คุณต้องบอกเรื่องนี้มานะ ถ้าไม่อย่างนั้น ปีศาจจะใช้ร่างของเธอเพื่อคืนชีพให้มัน และทุกคนจะต้องตาย ทางเดียวที่หยุดมันได้ คือผมต้องรู้แหล่งที่มาของหัวใจนี่ และหลังจากนั้นเราต้องเผาร่างของโซมีในทันทีเมื่อรู้แบบนี้หมอชาเริ่มกังวลนะครับ แกจึงรีบมาหาหมอเช เพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าคนบริจาคหัวใจเป็นใครมายังไง ทางฝั่งหมอเชไม่อยากมีปัญหาด้วยเลยบอกไปว่า ฉันเองก็ไม่รู้อะไรมาก เพราะฉันเป็นแค่ตัวกลางให้ เธอคนนั้นติดต่อมาหาฉัน เพราะอยากบริจาคหัวใจลูกสาวของเธอให้นาย ทั้งสองเป็นต่างด้าวชาวรัสเซีย ลองไปที่บาบูชอนนะ แล้วตามหาคนที่ชื่อบิ๊กมาม่าที่นั่น ฉันรู้แค่นี้แหละ จากนั้นหมอชามาตามที่บอกนะครับ และพอถามถึงคนที่ชื่อบิ๊กมาม่าพี่แกก็โดนอัดสยับ สุดท้ายก็โดนบิ๊กมาม่าจับตัวไป และถ้าถามว่าป้าคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ก็คือป้าแกบูชาปีศาจบาเรียวนะครับ ซึ่งแกทำทุกวิถีทางเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับมัน โดยใช้ลูกสาวเป็นภาชนะแต่ว่าที่ผ่านมาแกโดนนักบวชรัสเซียขัดขวางมาตลอดแกจึงหนีมาที่นี่ จนกระทั่งแกสามารถอัญเชิญปีศาจมาสิงร่างลูกสาวได้สำเร็จ ซึ่งรอแค่สามวันปีศาจก็จะฟื้นคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์ แต่ทว่าจู่ๆนักบวชรัสเซียก็ตามมาขวางถึงที่นี่ จนทำให้เกิดไฟไหม้ลูกสาวแกสภาพล่อแร่สุดๆ แต่ด้วยความที่แกบูชาปีศาจ ปีศาจมันเลยกระซิบบอกแกไปว่า เฮ้ยมีไอ้หมอคนหนึ่งกำลังตามหาหัวใจให้ลูกของมันอยู่นะเฮ้ยเจ้าจงเอาหัวใจของข้าไปให้มันซะเดี๋ยวนี้เมื่อรู้แบบนี้ป้าแกก็เลยหาตัวกลางซึ่งดันมาเจอหมอเชแน่นอนว่างานนี้ขอให้ช่วยฟรีๆไม่ได้แกก็เลยยัดเงินให้หมอเชเพื่อให้เขาเดินเรื่องให้ตอนแรกหมอชาไม่ได้อยากทำนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าคนบริจาคคนนี้เป็นใครมายังไงแต่ด้วยความที่โซมีเหลือเวลาไม่มากเขาก็เลยยอมทำเมื่อรู้แบบนี้หมอชาก็อึ้งนะครับเพราะเขาไม่คิดว่าลูกสาวจะเป็นเครื่องมือของคนพวกนี้ไม่นานจากนั้นแฮชินที่สะกดรอยตามหมอชาได้มาถึงที่นี่และแน่นอนว่าพี่แกก็จะโดนกระทืบเหมือนกันนะครับแต่ทว่าคราวนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเนื่องจากแฮชินเคยอยู่หน่วยรบพิเศษเขาเลยสู้เก่งมากส่วนฝั่งหมอชาตอนนี้เขาจะโดนปาดแป๊ดนะครับเพราะว่าป้าแกไม่อยากให้เขาไปขวางการคืนชีพของปีศาจแต่โชคดีที่ว่าแฮชินใช้มุเกนสกัดกั้นช่วยได้ทันเวลาแล้วเขาก็ใช้พลังไสยเวทจนทำให้ยายป้าดับดิ้นไป จากนั้นแฮชินขอให้หมอรีบเผาร่างโซมีนะครับแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงเขาก็ไม่สนใจระหว่างนั้นแฮชินก็ดันเห็นภาพหลอนของเพื่อนที่ตายไปซึ่งเขารู้เลยว่ามันเป็นแผนล่อลวงของปีศาจเพื่อทำร้ายจิตใจให้เขารู้สึกแย่ฝั่งแฮชินที่ยังเชื่อในแสงสว่างเลยพยายามสู้กับมันนะครับจนเขาสามารถเอาชนะมันได้ และถ้าถามว่าเพื่อนคนนี้เป็นใครเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็คือสองคนนี้รู้จักกันในช่วงที่อยู่หน่วยรบนะครับซึ่งเขาเป็นนักบวชจนกระทั่งวันหนึ่งแฮชินถูกปีศาจสิงร่างนักบวชคนนี้เลยพยายามหาทางช่วยสุดความสามารถจนทำให้เขาเสียชีวิตตอนนั้นแฮชินเสียใจมากนะครับเขาก็เลยรับหน้าที่สานต่อจากเพื่อนเพื่อล้างบางพวกปีศาจ ในยุคสงครามคุณจะอยู่ลำดับเท่าไหร่ สามก๊กไร้พ่ายขุนศึกสามแผ่นดินเปิดศึกแล้ววันนี้ จัดทัพขุนพลสุดแกร่งจากตำนานที่คุณชื่นชอบท้าประลองเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในใต้หล้า จงเป็นผู้ชนะและพิสูจน์ฝีมือของคุณ ดาวน์โหลดเล่นเกมได้แล้ววันนี้ผ่านลิงก์ด้านล่างแล้วกรอก item code พิเศษแฟนช่องรับฟรี item code มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท กลับมาที่ฝั่งงานศพตอนนี้ทุกคนกำลังส่งโซมีเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแต่ทว่าจู่ๆปีศาจใช้พลังดึงร่างของโซมีเอาไว้เพราะมันต้องการร่างของเธอทางด้านหมอชาที่มาถึงเห็นท่าไม่ดีก็เลยทุบโลงช่วยลูกออกมาซึ่งนั่นจึงทำให้เกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายฝั่งแฮชินเลยใช้โอกาสนี้มาทำพิธีไล่ปีศาจในตัวโซมีแต่ทว่าปีศาจมันเล่นแง่นะครับมันดึงร่างโซมีขึ้นไปทำให้ทุกคนตะลึงตึงนังและหลังจากนั้นมันปล่อยลงมาแล้ววาร์ปให้เธอหายไปหายต่อหน้าแบบนี้ทุกคนก็รีบหาแหละครับซึ่งคนที่หาเจอคนแรกคือหมอชาแถมในตอนนั้นโซมีได้คุยกับพ่อว่าพ่อคะ หนูรอพ่อมาตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าหนูจะทนได้นานแค่ไหนเมื่อรู้แบบนี้หมอชากล่าวว่าจะพาลูกออกไปนะครับแต่ปีศาจไม่ยอมให้แตะตัวง่ายๆโชคดีที่ว่าแฮชินเข้ามาช่วยได้ทันเวลาจากนั้นหมอชาบอกแฮชินนะว่าลูกสาวรอเขาอยู่เธอบอกผมว่าเธอยังไม่ยอมแพ้ ผมควรทำไงดีฝั่งแฮชินที่รู้เลยคาดว่าโซมียังไม่ตายเขาเลยกะว่าจะไล่ปีศาจออกไปแล้วดึงโซมีกลับมาแต่ว่างานนี้ผมทำคนเดียวไม่ได้คุณช่วยได้ไหม จำเอาไว้นะไม่ว่าจะเห็นอะไรอย่าไปเชื่อมันต่อมาทั้งสองก็เริ่มทำพิธีนะครับแน่นอนว่างานนี้ปีศาจไม่ยอมง่ายๆมันทำทุกวิถีทางเพื่อต่อกรสองคนนี้โดยเฉพาะหมอชาเขาโดนภาพลวงตาทำให้หลอนเป็นประสาทอยู่คนเดียวโชคดีที่ว่าเจตจำนงของโซมีเข้ามาช่วยจึงทำให้เขาได้สติกลับคืนมา จากนั้นแฮชินเริ่มทำพิธีขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการขานชื่อปีศาจเพื่อขับไล่มันไปแต่ว่าปีศาจตนนี้มันดื้อครับมันเหวี่ยงแฮชินกระแทกหน้าหลังจนทำให้เขาสลบแล้วมันก็ยื่นข้อเสนอให้หมอชาด้วยนะว่า ไงไอ้สีตาถ้าเจ้าอยากช่วยลูกสาวของเจ้างั้นแทงหัวใจตัวเองซะสิกล้าทำไหมล่ะเพราะว่ามนุษย์อย่างเจ้ามันก็เห็นแก่ตัวอยู่แล้วแทงซะแล้วเจ้ากับข้าจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน <laughs> ท้าทายแบบนี้หมอชาก็ยอมทำนะครับเพราะว่าโซมีคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตและนั่นจึงทำให้เขากับปีศาจกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาต่อมาโซมีและแฮชินก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นที่ตามมาเจอแน่นอนว่าโซมีกลับมามีชีวิตนะครับและทุกอย่างก็ดูปกติดีส่วนทางด้านหมอชาตอนนี้เขามาที่ดาดฟ้าเพราะเขาอยากทำเรื่องนี้ให้มันจบทางฝั่งแฮชินที่รู้เขารีบตามมาช่วยนะแต่ทว่า มันสายเกินไป ตอนนี้หมอชาเขาเลือกเผาทำลายตัวเองเพื่อจบเรื่องนี้
ขอบคุณที่รอพ่อนะ โซมี
หนึ่งปีต่อมาตอนนี้โซมีกับแม่และน้องมาไหว้หลุมศพหมอชานะครับซึ่งในตอนนั้นแฮชินก็มาไหว้เช่นกันจากนั้นเขาได้คุยกับโซมีนะครับเพราะเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นยังไงทางด้านโซมีก็บอกนะว่าที่ผ่านมาเธอรู้สึกผิดมันเหมือนว่าเธอได้ใช้ชีวิตแทนพ่อแฮชินก็เลยบอกว่าคิดอย่างนี้ไม่ถูกนะ งั้นเธอต้องมีความสุขเพื่อพ่อด้วยสิเอาแต่อมทุกข์แบบนี้คุณพ่อที่เฝ้าดูอยู่คงเสียใจแย่ ก็นั่นแหละครับหลังจากได้พูดคุยความในใจต่อจากนี้โซมีก็คงใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน